ปี้น้องเว้งเมืองแม่ฮ่องสอนอ้อ จ่องฮู้ค่ะแน่ว่าหมอกควันไฟเถินไฟเคือตี้เฮาสูดเข้ากว่ากู้ปี๋กู้ปี๋ มีผลต่อฮ่างก๋ายา ปายอยู่หลี เฮ็ดหื้อเกิดอาหนาย่อกา หลายเจื้อหลายเมว เหตุเกิดจากก๋านเผา ค่า PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน หมอกควันตี้มันเกิดจากก๋านเผาลอยกว่าหลายๆ กิโลเมตร อยู่ไล่หึงนับเป๋นเลินๆ เฮ็ดหื้อเกิดย่อกาต่อผิวหนัง ย่อกาตางถ้วยใจ๋ ปะว่าสูดเข้ากว่านำๆ เฮ็ดหื้อหัวใจ๋วายไหล หลอดเลือดในสมองตีบ เฮ็ดหื้อเป๋นลมหมองคอใจ๋กับ เย้าก็เกิดย่อกาไหมเฮงจอม เถิงคาวยามเย้าค่ะ ตี้เฮาเตมาจ้วยกั๋นโช หมอกควันไฟเถื่อนไฟเคือ ปฏิบัติต๋ามประกาศจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในก๋านห้ามเผาเนอตี้โล่งแจ้งกู้ตี้ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เตเอาตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายน เลิน 3 ถึงเลิน 5 ปี 2566 ป้อหันก๋านเผาแจ้งกว่าตี้หมายโฟน 062 351 7486 062 427 5455 โดยความปรารถนาดีจากศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าจังหวัดแม่ฮ่องสอน เย้าก็สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน จอมอ้อ